สวัสดีค่ะ ช่อง มิสเตอร์ ปีโป้นะคะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเลี้ยงน้องหมา เรื่องการฝึกขับถ่ายของน้องหมาค่ะ เป็นเรื่องสำคัญนะคะสำหรับคนที่เลี้ยงหมาในบ้านนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าเกิดรับน้องหมามาเลี้ยงนะคะ เป็นวันช่วงแรกๆนะคะ เรานะคะอย่าพึ่งนะคะ เอาน้องหมานะคะ ขึ้นที่นอนหรือขึ้นโซฟาเป็นเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่านะคะน้องหมานะคะจะขึ้นที่นอนเป็นนะคะ แต่ว่าฉี่กับอึนะคะ ไม่เป็นที่นะคะ ช่วงแรกๆ ในช่วงที่สุนัขเป็นเด็กนะคะ ในช่วงเช้านะคะ จะเป็นช่วงขับถ่ายของน้องนะคะ ช่วงที่สองนะคะ เป็นช่วงหลังจากทานอาหารเสร็จค่ะ หลังจากทานอาหารเสร็จนะคะ เราก็สังเกตพฤติกรรมเลยค่ะ ถ้าน้องนะคะเริ่มดมนะคะ ตามพื้นนะคะ แล้วก็เริ่มหมุนๆตามพื้นนะคะ นั่นแสดงว่าน้องนะคะจะขับถ่ายแล้วค่ะ ถ้าน้องนะคะเริ่มหมุนตัวนะคะ เรานะคะรีบอุ้มน้องนะคะ มาที่อุปกรณ์นะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้ได้เลยนะคะ จนกว่านะคะ น้องนะคะจะฉี่หรืออึในบริเวณที่เราต้องการค่ะ การที่เราฝึกสุนัขหัดฉี่หรืออึนะคะ ก็เหมือนนะคะกับการที่เรานะคะ ฝึกให้เด็กเดินนะคะ มันก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ ต้องอดทนหน่อยนึงนะคะ และถ้าผ่านจุดนี้ไปได้นะคะ รับรองว่านะคะ สบายนะคะ ทุกอย่างจะดีและง่ายขึ้นมากๆนะคะ และแผ่นรองฉี่เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ใครนะคะที่ไม่ได้ใช้แผ่นรองฉี่จะรู้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยฉี่ในห้องน้ำปุ๊บนะคะ ในร่องของถาดนะคะ มันก็จะมีน้ำฉี่ของน้องใช่ไหม เวลาเรายกขึ้นมาเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเราอ่ะถือไม่ดีนะคะ มันก็จะหกได้ แต่ถ้าเกิดเรานะคะ มีแผ่นรองฉี่ซับเข้าไปเนี่ย ไม่ว่าเราจะตะแคงหรือจะยังไงนะคะ ท่าไหนก็ตามนะคะ ฉี่ไม่หกออกมานะคะ มันง่ายมากๆ สิ่งที่จำเป็นของน้องหมานะคะ ก็คือ นี่นะคะสำหรับคนที่เลี้ยงสุนัข ในบ้านนะคะ ก็คือจะต้องมีนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวถาดรองฉี่นะคะของสุนัขนะคะ ก็ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นแผ่นรองฉี่นะคะของน้องหมานะคะ ตัวนี้ของเรานะคะเลือกใช้นะคะเป็นไซส์ M นะคะ ไซส์ M ทำไมเลือกใช้ไซส์ M นะคะ เพราะว่าตัวถาดรองฉี่อันนี้นะคะ กับไซส์ M ของรุ่นนี้นะคะ มันเท่ากันพอดีเป๊ะเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะทำให้ดูเนาะ พอออกมานะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็กางออกมาเลย พอกางได้แล้วนะคะ เราก็เปิดเลย แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ ปิดฝา พอถึงเวลาที่น้องปวดฉี่นะคะ น้องก็จะมาฉี่ตรงนี้เองนะคะ